ค่ะทุกคนคะวันนี้เป็นวันที่ห้านะคะ ที่แคทเอาเห็ดไปเก็บไว้ด้านในเนาะยังไม่ครบหนึ่งอาทิตย์เลยนะจ๊ะดู ทุกคนเห็นอะไรไหมเชื้อ
แคทรู้สึกมันยังไม่อบพอแคทก็เลยเอาถุงพลาสติกใสนะคะ มาครอบอีกทีหนึ่งวันนี้จึงมีไอน้ำเกาะอยู่ตามถุงพลาสติกนะคะ แต่ว่าแคทก็เปิดช่องช่องอากาศให้เข้าไปเดี๋ยวเรามาเปิดดูเห็ดด้านในกันนะจ๊ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่องคุณแคท Life นะคะ สายสวนอารมณ์ดี <laughs> วันนี้ค่ำแล้วนะคะหนึ่งทุ่มแล้วเนาะแต่ว่าแคทเพิ่งจะมีเวลามาแกะกล่องพัสดุนะคะ จริงๆแคทได้รับกล่องนี้จากคุณแอมาสองวันแล้วนะคะ เพิ่งจะมีเวลามาแกะจริงๆนะคะ ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่า เนี่ยวิ่งส่งของกลับมาก็ค่ำแล้วกว่าจะมาเคลียร์อะไร แล้วก็เพิ่งจะมีเวลามาทำคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยววันนี้แคทจะมาแกะกล่องกล่องนี้นะจ๊ะซึ่งเป็นกล่องพัสดุจากคุณแอ้นะคะ คือตั้งแต่สั่งซื้อไปนะคะถึงเวลาจัดส่งเนาะคุณแอ้ก็แจ้งมาว่าจัดส่งในวันที่หกนะคะ ก็ได้รับของประมาณวันที่เจ็ดนะคะ คือไวมากๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้แคทจะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูนะคะ ว่าด้านในคืออะไรไม่รู้ว่าสภาพด้านในจะเป็นอย่างไรเนาะเพราะว่าแคททิ้งไว้สองวันยังไม่ได้แตะต้องอะไรเลย รับมาแล้วก็ทิ้งไว้ด้านนอกสองวันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยค่ะ เดาออกไหมมันคืออะไร <laughs> นี่เป็นก้อนเห็ดนะคะ เป็นเห็ดโคนน้อยนะจ๊ะที่แค่สั่งซื้อจากเพจของคุณแอ้มานะคะ คือช่วงนี้ อยากกินเห็ดไงก็เลยทดลองสั่งเห็ดโคนน้อยนะจ๊ะ วิธีการเพาะเห็ดของคุณแอ้เนี่ยมีวิธีการแนะนำให้กับคนที่สั่งซื้อไปแบบง่ายมากๆเลยนะจ๊ะ ราคาไม่แพงนะคะ สามารถสั่งมาเพื่อเพาะเห็ดโคนน้อยนี่นะจ๊ะสำหรับแบบครัวเรือนได้เลยนะคะ แคทสั่งมา ยี่สิบ ก้อน แต่ว่าคุณแอ้น่ารักมากค่ะ แถมมาให้อีกสองก้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวแคทขออนุญาตจัดเรียงก่อน เราต้องเตรียมกล่องวัสดุนะคะ ในการเอามาเพาะเลี้ยงของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล่องโฟมนะคะ เดี๋ยวแคทจะขึ้นรายละเอียดในการเตรียมเพาะเลี้ยงให้ดูนะคะ
ค่ะตอนนี้แคทก็จัดเรียงก้อนเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะจำนวน ยี่สิบ ก้อนแล้วก็ได้แถมมาอีกสองก้อนรวมเป็น ยี่สิบสอง ก้อนนะจ๊ะ เมื่อจัดเรียงในภาชนะที่แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราต้องนำไปวางไว้ในอุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้องนั่นเองค่ะอย่าให้โดนความชื้นอย่าให้โดนแสงแดดนะจ๊ะแค่จะนำเขาไปเก็บไว้ในห้องหนังสือเนาะก็คือเปิดฝาโล่งโจ้งให้อากาศถ่ายเทแต่ว่าอยู่ในห้องที่ไม่มีแสงแดดนะคะคือหลังจากที่เราได้รับก้อนเห็ดมาแล้วนะคะนับเป็นหนึ่งวันเนาะก็เก็บให้ได้ระยะเวลา เจ็ดถึงสิบ วันนะคะตามรายละเอียดที่คุณแอแจ้งมาในคู่มือเนาะเมื่อได้เวลาที่เราจัดเก็บไว้ประมาณนั้นแล้วเนี่ยเขาจะมีเชื้อเห็ดนะคะเชื้อเห็ดเม็ดเล็กๆเป็นตุ่มเล็กๆนะ ถ้าจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะมีอยู่หนึ่งก้อน รอบขอบนี้นะคะ ขอบเรียกว่าขอบขวดแล้วกันเนาะเพราะว่าใช้เหมือนจุกขวดนะคะมาปิดในลักษณะแบบนี้อยู่นะขาวๆเล็กๆนี่ก็คือลักษณะของเชื้อเห็ดที่กำลังเดินอยู่นะจ๊ะเราต้องเก็บไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันหนึ่งอาทิตย์นั่นแหละค่ะ รอให้เชื้อเดินแบบให้ทั่วก่อน รอบๆบริเวณนี้นะคะเมื่อได้อายุเนี่ยประมาณสักเนาะสักสิบวันกำลังดีมั้ง <laughs> หรือว่าถ้ามันเต็มเร็ว เนาะประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นี้นะคะถ้าเดินแบบเชื้อเขาเดินเต็มเร็วเราก็มาเปิดจุกนะคะเอาสำลีออก ค่ะตอนนี้แคทก็นำก้อนเห็ดนะคะมาจัดวางไว้ในห้องหนังสือเนาะห้องนี้มีความทึบแสงนะคะแสงแดดไม่สามารถสาดส่องเข้ามาในห้องหนังสือของแคทได้นะจ๊ะ ก็บริเวณนี้อากาศค่อนข้างถ่ายเทก็จะมีอากาศที่ร้อนระอุเล็กน้อยนะคะ แต่อากาศก็ถ่ายเทดีนะจ๊ะ เราจะเก็บเขาไว้ในนี้ก่อนนะคะให้ได้สักหนึ่งอาทิตย์นะแล้วแคทจะพาทุกคนมาดูเชื้อเห็ดนะคะ
ค่ะทุกคนคะวันนี้เป็นวันที่ห้านะคะที่แคทเอาเห็ดไปเก็บไว้ด้านในเนาะยังไม่ครบหนึ่งอาทิตย์เลยนะจ๊ะดูทุกคนเห็นอะไรไหมเชื้อเห็ดนะคะโตไวมากแรงทะลุจุกออกมาเลยค่ะแล้ววันนี้แคทก็ได้สอบถามคุณแอ้ไปนะว่ามันยังไม่ครบหนึ่งอาทิตย์เลยแต่ว่าเชื้อเห็ดเขาทะลุออกมาแบบนี้แล้วทำอย่างไรคุณแอ้บอกรีบแกะวันนี้เลยค่ะ
ต้องวันนี้เราต้องมาแกะจุกแล้วนะคะ ไม่ต้องรอให้ครบหนึ่งอาทิตย์ หรือว่าไม่ต้องรอให้ครบสิบวันนะคะ พอเชื้อเห็ดเขาเริ่มทะลุออกมาหรือว่าแบบเชื้อกระจายเต็มที่แล้วนะคะ เราก็แกะก่อนได้เลยเนาะถ้าใครไม่แน่ใจก็ให้ส่งข้อความไปถามคุณแออย่างที่แคทส่งไปนะจ๊ะเราก็จะได้รู้วิธีจัดการเขาต่อเนาะเพราะว่าบอกตามตรงนะคะแคทยังไม่เคยเพาะเห็ดเลยนะ แล้วนี่เป็นชุดแรกนะคะ เป็นเห็ดโคนน้อยชุดแรกที่แคทนำมาทดลองเพาะดูนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้แคทจะมาแกะจุกให้ทุกคนดูกันจ้ะเราไปดูวัสดุที่เราเตรียมเพื่อรองรับชุดเห็ดนี้ก่อนก่อนนะคะ ค่ะด้านหน้าคือกล่องโฟมนะคะ แล้วผ้าที่แคทรองไว้ด้านล่างเป็นผ้าที่แคทชุบน้ำมาเต็มที่แล้วนะคะ มีความชุ่มชื้นนะคะสำหรับน้ำนะ เราจะนำเห็ดมาวางเรียงไว้นะคะ แล้วก็ใช้แก้วน้ำนะคะ ใส่น้ำวางไว้ตรงกลางนะจ๊ะ ค่ะตอนนี้แคทก็ได้เรียงก้อนเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแคทจะมาลองแกะจุกให้ทุกคนได้ดูสักจุกสองจุกก่อนนะคะ ตอนนี้เราเตรียมแก้วน้ำนะคะ เตรียมอะไรก็ได้เนาะ อันนี้แคทใช้เป็นขวดลิตรแล้วก็ตัดขอบแล้วก็ใส่น้ำวางไว้ตรงกลาง เรายังมีผ้าชุ่มน้ำนะคะ อยู่ด้านล่าง วางเห็ดเสร็จ เอาแก้วน้ำนะคะ ใส่น้ำมาวางเพิ่มไว้อีกเพื่อให้มีความชุ่มชื้นละอุอยู่ภายในนะจ๊ะ
ก็ค่อยๆ คือตรงเนี้ยมันมีสำลีเนาะที่อุดอยู่ <laughs> คือตอนนี้เห็ดมันแทรกสำลีขึ้นมาแล้วนะคะ แน่นกระจุกกันอยู่ตรงนี้นะ แค่จะค่อยๆเอา ฝาครอบตรงนี้ออกนะจ๊ะ ถามคุณแออยู่บอกเห็ดมันจะหักไหม อ่ะ จะพยายามทำอย่างเบามือแล้วกันนะคะ นี่หลุดออกมาแล้ว อืม คือไม่เคย เพาะเห็ดเลยนะคะ ทำเป็นครั้งแรก อันนี้นะคะ เราอย่า อ่า ต้องบอกว่าอย่า อย่าให้มันขยายกว้างเกินไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อมันแห้งเกินไปเนี่ย เห็ดมันก็จะออกมาช้า เห็ดก็จะไม่ค่อยออกนะ แค่ต้องดึง ฝ้ายออกไหมเนี่ย <laughs> ทีนี้มันเป็นสำลีที่อุดไว้ภายในนะคะ เราก็แบบขยับขยับออกเล็กน้อย ตอนนี้เชื้อเดินดีมากเลยค่ะ ดอกเห็ดกำลังออกมาแบบอุ้ย คงไม่ต้องดึงออกแล้วมั้ง เมื่อกี้แคทจะดึงสำลีออกมานะคะ แต่ว่า <laughs> เห็ดมันจะหลุดออกมาด้วยดังนั้นแคทก็จะไม่ดึงออกมาแล้วนะคะ ก็จะทำในลักษณะแบบนี้แล้วกันนะคะ แบบ อืม ขยับให้ตรงนี้หลวมนิดนึงนะคะ เพื่อให้เห็ดเขาดันตัวเองออกมานะ ก็ให้แกะออกมาในลักษณะแบบนี้ทุกก้อนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแคทไปไล่แกะก่อนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้แคทก็เปิดจุกเห็ดออกมาครบแล้วนะคะ คือกล่องนี้มันใส่ได้ไม่เยอะนะจ๊ะ ก็จะเหลืออีกประมาณสัก แปดก้อนนะคะ ที่แคทยังวางไม่ครบเนาะ เดี๋ยวแคทต้องไปวางต่อ สำหรับชุดนี้นะคะ เราเปิดไว้ในลักษณะแบบนี้พร้อมกับแก้วน้ำนะคะ ที่เติมน้ำเพื่อให้มันมีความชื้นนะคะระเหยออกมาให้กับเพิ่มอุณหภูมิให้กับเห็ดอีกทีนึงนะ อันนี้เป็นความเข้าใจของแคท แล้วก็จะมีคู่มือนะคะ ที่คุณแอ้แบบส่งมาให้เราเพื่อเรียนรู้การเพาะเห็ด <laughs> ด้วยตนเองนะคะ ก็จะมีทั้งคลิปวิดีโอให้ดูแล้วก็วิธีการเพาะเห็ดแบบมือใหม่หัดทำ คือใครยังไม่เคยเพาะนะคะ ก็สามารถทำได้ แบบที่แคททำนี้นะคะ ก็มือใหม่หัดเพาะเหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าแคททำได้คิดว่าทุกคนก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้เป็นกะละมังนะคะที่ มีช่องอากาศให้ถ่ายเทได้ด้านข้างนะจ๊ะ ก็แคทจะใช้กะละมังปิดในลักษณะแบบนี้นะคะ <laughs> อ่ะ เปิดฝา นี่เห็นไหมคะ มันเปิดง่ายมากเลยนะ และสำหรับคนที่ไม่มีกล่องโฟมนะคะ ก็ นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แคทนำมาประยุกต์ใช้นะคะ ใช้ถุงพลาสติกใบใหญ่นิดนึงนะจ๊ะ คือมีกล่องเนาะ แล้วก็มีถุงพลาสติกวางรองไว้ด้านในนะคะ กันความชุ่มชื้นนะ ก็ช่วยกันไม่ให้แบบน้ำระเหยออกไปเร็วเกินไป แล้วก็ควบคุมอุณหภูมินะคะ เราก็ใช้พลาสติกครอบไว้นะคะ แต่ให้มีอากาศถ่ายเทนะจ๊ะทุกคน นี่นะคะ ให้มีอากาศถ่ายเทอยู่ภายใน คืออย่าปิดแน่นนะคะ ก็กันกันไว้ หมกหมกไว้ แล้วนี่คือกล่อง ที่แคทจะใช้เพาะเห็ดนะคะ ก็ครอบไว้อย่างนี้ <laughs> เนี่ยเขาก็จะอยู่ภายใน แล้วแคทก็จะใช้กล่องนะคะ แงบลงมาเพียงเล็กน้อยไม่ได้ปิดสนิทนะคะ ให้เขามีอากาศถ่ายเทอยู่ภายในนิดนึงนะจ๊ะ เราก็จะมีเห็ดแบบ เท่านี้นะคะ เราก็สามารถเพาะเห็ดน้อยๆได้กิน <laughs> สิบก้อน ห้าก้อน สิบก้อนเนาะ อาจจะได้เป็นมื้อเลยนะจ๊ะโอเค
มาดูเห็ดกัน
หลังจากที่แคทเพาะเห็ดไว้สองวันนะคะ วันนี้วันที่สองนะจ๊ะ นี่แคทสังเกตเห็นไอน้ำนะคะ ที่ระอุอยู่ตรงพลาสติก พอดีว่า ถังพลาสติกสีดำนะคะครอบไว้แล้วแคทรู้สึกมันยังไม่อบพอแคทก็เลยเอาถุงพลาสติกใสนะคะมาครอบอีกทีหนึ่งวันนี้จึงมีไอน้ำเกาะอยู่ตามถุงพลาสติกนะคะแต่ว่าแคทก็เปิดช่องช่องอากาศให้เข้าไปเดี๋ยวเรามาเปิดดูเห็ดด้านในกันนะจ๊ะ ว้าว ดู นี่นะคะดอกเห็ดโผล่พ้นขึ้นมาแล้ว ดูจากสายตาแล้วก้อนที่สามารถจะ <laughs> เอาดอกเขาไปกินได้นะก้อนนี้นะ นี่นะ มันโผล่ออกมาจนมันแตกอะ่ะคือไม่เข้าใจว่าทำไมเห็ดเขามันฉีกเนาะ <laughs> อันนี้คือแคทเพาะไว้สองวันนะคะสองวันเขาก็สูงได้ขนาดนี้นะจ๊ะ บางก้อนเราอาจจะเก็บก่อนได้เนาะบางก้อนก็ปล่อยให้เขาเติบโตต่อไปนะจ๊ะแต่ว่าการคุมพลาสติกไว้ นี่นะคะก็คือคุมไว้ในลักษณะแบบนี้นะ แต่ว่า ปล่อยให้มีอากาศนะคะ ลอดผ่านได้เราไม่ปิดสนิทนะจ๊ะเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะมีเห็ดไว้กินในแต่ละวันแล้วนะจ๊ะก็วันละนิดวันละหน่อยเสริมกับผักที่เรามีอยู่เสริมกับเนื้อสัตว์เสริมกับเต้าหู้หรืออื่นๆนะคะที่เรามีอยู่เราสามารถจะเก็บได้เป็นมื้อๆไปเลยนะจ๊ะโอเคประสบความสำเร็จนะคะในการเพาะเห็ดแบบมือใหม่ของแคทนะคะค่ะและการทดลองเพาะเห็ดในถุงพลาสติกนะคะมีความอบระดับหนึ่งจ้า ตอนนี้เชื้อก็กำลังเจริญเติบโตนะคะกำลังเดิน เนี่ย เชื้อเห็ดกำลังเดินนะคะ เดินดีมากเลยจ้ะ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีขนาดนี้เลยนะจากคลิปช่วงก่อนหน้านี้ที่แคทให้ทุกคนดูเชื้อยังไม่เดินเยอะขนาดนี้เลยนะคะ วันนี้เชื้อเดินดีมากพอพ้นโผล่ออกมานะคะ เดี๋ยวเย็นนี้แคทต้องมาถอดจุกแล้วนะ อีกหน่อยเราก็จะมีเห็ดไว้กินแล้วจ้า เยอะแยะไปหมดเลย ล่าสุดแคทเห็นเห็ดเขาออกเยอะขนาดนี้นะคะแคทก็ได้สั่งกลับไปที่บ้านที่อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรนะคะสั่งไปหนึ่งชุดเอาไว้ให้แม่แล้วก็น้องสาวค่ะ <laughs> ดีจังได้มีเห็ดกินละชอบเห็ดมาก
ค่ะทุกคนคะเย็นวันนี้แคทจะมาเก็บเห็ดนะคะเพราะว่า
เมื่อเช้าแคทพาทุกคนมาดูนะว่ามันมันโผล่พ้นขึ้นมากำลังน่าเก็บเลยแล้วทีนี้แคทก็ ส่งข้อความไปถามคุณแอนะคะว่าเอ๊ะมันมีดอกที่แตกออกมาเป็นแฉกเนี่ยสามารถเก็บได้เลยไหมคุณแอบอกว่าเก็บได้เลยจ้ะแล้วเย็นนี้นะคะผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองดอกเห็ดแคทมันบานแบบสูงมากๆเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยเดี๋ยวเอาพลาสติกที่ครอบออกก่อนนะจ๊ะ
นี่นะคะ ตอนนี้ดอกเห็ดแคทมัน ดู <laughs> บานสูงมากเลยนะคะ ค่อนข้างนี่ดูนี่ ดอกใหญ่แล้วก็สูงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแคทจะมาเก็บเป็นบางบางอันนะ เก็บได้หนึ่งสองสามสี่นะคะ น่าจะได้ประมาณสี่ก้อนนะคะ ค่อยๆดึงออกมาทีละดอกแล้วกัน เดี๋ยวแคทจะเอาออกมาเก็บด้านนอกให้ทุกคนเห็นชัดๆนะคะ
เดี๋ยวแคทจะเอาก้อนเห็ดมาวางตรงนี้แล้วก็จะเก็บให้ทุกคนดูนะคะ
นี่นะคะ <laughs> ดู นี่คือเห็ดโคนน้อยนะจ๊ะ ดอกยาวใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย อืม นี่นะคะ นี่เอาไปผัดใส่ น้ำมันหอยเนาะ โอ้มันมีสปอร์นะคะเนี่ยสปอร์หลุดหลุดติดมือออกมา นี่ อันนี้ก็ รอให้เขาโต นี่ก็เอาไปวางไว้ที่เดิมนะคะ อืม นี่นะคะก็ได้หนึ่งมื้อนะจ๊ะสำหรับเห็ดโคนน้อยนะคะเราต้องเอาไปผสมกับเนื้อสัตว์หรือเอาไปใส่รวมกับผักนะจ๊ะอย่างเช่นคะน้าเม็กซิโกนะคะที่เรามีอยู่เอาไปผสมรวมกันนะคะทำเป็นผัดคะน้าน้ำมันหอยเห็ดโคนน้อยนะจ๊ะ <laughs> คือทำได้หลากหลายเมนูนะคะถ้ามีปริมาณที่มากเราก็ผัดเฉพาะเพียวๆผัดเฉพาะเขาอย่างเดียวได้เลยแต่ถ้ามีน้อยเราก็เอาไปผสมรวมกับผักชนิดอื่นนะจ๊ะ อย่างถ้าเป็นอีกหนึ่งเมนูก็คือเอาไปผัดรวมกับก้อนเต้าหู้นะคะเป็นเต้าหู้ก้อนเนาะหั่นเป็นชิ้นๆเอาไปผัดรวมกันอุ้ยอร่อยอย่าบอกใครเชียวค่ะเดี๋ยวแคทเอาเห็ดไปเก็บในตู้เย็นก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะถึงจะเอาไปทำกับข้าวไว้กินกันหนึ่งมื้อสองคนกินด้วยกันกับพี่ภูมินะจ๊ะ อร่อยอร่อย
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการหัดเพาะเห็ดโคนน้อยนะคะ และนี่นะคะเราก็สามารถเก็บกินได้ตลอดเลยจ้า เขายังออกมาอีกเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็ทยอยเก็บกินได้เนาะวันนี้แคทเอาไปหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนเท่านั้นเองนะคะ แบบได้มาอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็ที่เหลือก็ทยอยแตกดอกออกมาเพียบเลยนะจ๊ะ เอาไว้เก็บวันหน้าเนาะ พรุ่งนี้เราก็จะเก็บได้ก้อนนี้พรุ่งนี้ก็เก็บได้นะจ๊ะ เพราะว่าคืนนี้มันก็จะอบอยู่ในถุงนะคะ การอบแบบนี้ <laughs> นะ เพิ่งค้นพบวิธีใหม่ไง เอาอันนี้กันไว้แล้วก็ครอบด้วยถุงพลาสติกนะคะ เห็นไหม เขาก็จะมีไอน้ำนะคะระอุออกมา ทำให้เราเพาะเห็ดได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมกับเขาเนาะ โอเค การทดลองเพาะเห็ดโคนน้อยนะคะ แบบมือใหม่หัดเพาะหัดทำ ถ้าแคททำได้ แคทเชื่อว่าทุกคนก็ต้องทำได้นะจ๊ะ ไม่ยากเกินไปค่ะ คุณแอร์เขามีวิธีสอนให้เพาะนะจ๊ะ มีทั้งคู่มือ มีทั้งคลิปวิดีโอนะคะ และยังให้คำปรึกษาที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจในการเพาะเห็ดโคนน้อยนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก้อนเห็ดโคนน้อยนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะจ๊ะ เดี๋ยวแคทจะส่งลิงก์บ้านเห็ดโคนน้อยให้จ้า โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะจ๊ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ชอบกินเห็ดเหมือนแคทนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย